ปัญญาแทรกเตอร์สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Facebook และ YouTube ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มารีวิวสินค้าเข้าใหม่กับแทรกเตอร์รุ่นยอดฮิตนะคะ คันนี้รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะคูโบต้า L4018 40 แรงม้านะคะ ตัวนี้มีอุปกรณ์ต่อพ่วงมาให้นะคะ 2 ชิ้นเป็นชุดใบมีดดันดินนะคะ ตัวนี้มีกาดหน้ามาให้ด้วยด้านหลังเป็นผานบุกเบิกตราช้างนะคะ เป็นรถไร่นะคะ ใช้งานน้อยนะคะ ตัวนี้สภาพสวยๆค่ะ สมบูรณ์ 100%ไม่มีรอยแกะถอด เช็คเก็บสีได้นะคะ ตัวนี้สภาพสีเดิมๆมาจากโรงงานเลยค่ะ จดทะเบียนปี 61 นะคะ ใช้งานน้อย 374 ชั่วโมงการทำงานเท่านั้นค่ะท่านใดที่ตามหา 40 แรงม้านะคะสำหรับตัว 40 แรงม้าตอนนี้นะคะ ที่ร้านมีให้เลือกถึง 10 คันนะคะ ตัวนี้เข้ามาใหม่นะคะสำหรับล็อตนี้ รถสวยๆ ใหม่ๆ สภาพพร้อมใช้นะคะ ตัวนี้นะคะ เราเปิดราคากันไว้นะคะ พร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วง 2 ชิ้น อยู่ที่ 469,000 บาทต่อรองได้นะคะ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลย เดี๋ยวจะทดสอบการใช้งานของรถให้ได้ดูกันค่ะ สำหรับท่านลูกค้าที่สนใจนะคะ ตามหา 40 แรงม้าเอาไปใช้งานนะคะ เรามีสินค้าเข้ามาให้เลือกใหม่ๆเลยนะคะสำหรับล็อตนี้มีเข้ามาให้เลือกหลายคันนะคะ สวยใหม่ใช้น้อยสภาพ 100%ทุกคันค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 469,000 บาทต่อรองได้นะคะ สนใจสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลย เบอร์โทร 0875223883 0953399988 นะคะ มีบริการจัดส่งให้นะคะ ในระยะทาง 300 กิโลเมตรแรกนะคะ สามารถต่อรองได้นะคะ เข้ามาชมเข้ามาทดสอบขับที่หน้าร้านกันได้เลย อันนี้จอดอยู่ที่สาขา 2 อยู่เยื้องกับบริษัทโรงสี CP บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ไม่สะดวกมาสามารถ add ไลน์ ID ขอรูปขอคลิปวิดีโอเพิ่มเติม สั่งซื้อทางออนไลน์กับทางร้านมาได้เลยค่ะ คลิปหน้าจะเป็นรีวิวในการไหนฝากติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ